สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโป้ง Mushroom Car นะครับ วันนี้มีรถจะมาขายหนึ่งคันนะครับ เป็นรถ Honda Civic FC นะครับ ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นตัว Minor Change และเรียบร้อยนะครับ รถวิ่งวิ่งเพียงแค่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น เดี๋ยวพาไปชมรถกันครับว่ารถเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เจ้าคันนี้นะครับจะเป็น Honda Civic FC นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะฮะ เป็นตัว Minor Change และเรียบร้อยนะครับ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมขนาดใหญ่นะครับ ก็อันนี้เป็นตัว change และเรียบร้อยนะ ทะเบียน หกศูนย์สาม อันนี้ให้ไปเลยนะครับนะ แล้วก็ด้านล่างนะครับ จะมีเป็นคิ้วโครเมียมนะครับ ถ้าเป็นตัว minor change นะฮะ จะมีคิ้วโครเมียมด้านล่างตรงนี้นะครับ ด้านคิ้วโครเมียมด้านหน้ากับด้านหลังนะฮะ ก็สีทั้งคันนะครับ อันนี้ผมเก็บใหม่หมดแล้วทั้งคันนะครับ เป็นสีเงินลูน่านะครับ ขนาดยางเป็นยางสอง หนึ่งห้าห้าห้าสิบหกนะครับ เป็นล้อแม็กติดรถเลยนะครับ ก็ล้อแม็กจะเป็นสีเหมือนรมดำนะครับ แล้วก็ยางเนี่ยเป็นยาง Bridgestone นะครับ Turanza นะ สัปดาห์ที่ สี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ที่กระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัว Honda Lane Watch ตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ มันจะขึ้นที่หน้าจอเลยนะนะครับ เอ่อมือจับประตูนะครับ จะเป็นโครเมียมนะครับ ทั้งสี่ประตูเลยนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มนะฮะไว้เปิดปิดรถนะครับ ที่ประตูนั่นเอง ภายในจะเป็นภายในสีดำนะครับ ตัวรถสีเงินสีขาวภายในจะเป็นสีดำนะฮะ ก็เบาะหนังไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับ เบาะเดิมๆเลยนี่เดี๋ยวให้ดูตัวถังไว้ด้วยนะ รับประกันโครงสร้างตัวถังนะครับ รถไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะครับ ระบุลงในสัญญาซื้อขายได้นะครับ ถ้าใครซื้อไปบอกรถมีชนหนักนะครับ ตัดต่อตัวถังพลิกคว่ำเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับนะ สีนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพราะว่าเคลียร์สีใหม่หมดเลยทั้งคันนะครับ รถไม่มีรอยนะ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีสปอยเลอร์นะครับ มีไฟเบรกนะฮะ แล้วก็ด้านล่างจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุด ด้านล่างที่บอกไปนะครับ จะมีคิ้วโครเมียมด้านหลัง ตรงนี้ก็เป็นตัว minor change นะ เอ่อ มีกล้องมองหลังติดมาจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวดูที่ฝาท้ายนิดนึง ข้างหลังก็จะมีเอ่อถาดวางของท้ายรถนะครับ กาวหลังเดิมเลยนะ กาวหลังเดิมเลย ในหลุมยางอะไหล่นะครับ กาวไข่ไก่ยังอยู่นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าด้วยนะ นะครับ รถสวยมากๆเลยนะ วิ่งแค่หกหมื่นเอง เดี๋ยวให้ดู นะ เม็ดอาร์คนะครับ เดิมหมดนะ ภายในนะครับ ภายในไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับ นะเบาะหนังสีดำนะครับ แผงตกแต่งด้านข้างสีดำนะ มี scuff plate ด้วยนะครับ คิ้วบันไดสแตนเลสนะเอ่อ push start อยู่ด้านขวานะครับพวงมาลัยหุ้มหนัง cruise control นะครับ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียง รถวิ่ง หกหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรนะครับ รถเพิ่งเข้าเช็คระยะมาเลยนะครับ นี่ใบเช็คระยะอยู่ที่คอพวงมาลัยเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดดู book service นิดนึงนะครับ เปิดดู book service นิดนึงนะฮะ อ่า สี Lunar Silver นะครับ ออกปลายปีนะครับ รถปี สิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับ นี่นะ เข้าเช็คระยะ เก้าพัน สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น ตอนนี้รถวิ่ง หกหมื่นสองพัน นะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะ book service สวยๆ นะครับ คันเกียร์นะครับ ก็จะมีปุ่มเบรกโคนะครับ เอ่อ ปุ่ม econ นะครับ ปุ่มเบรกมือนะ อยู่ที่ตรงคันเกียร์หน้าจอนะครับ ก็เป็นหน้าจอสัมผัสนะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ เรือนไมล์สีฟ้านะครับ เป็นตัว อี แอล เบาะไฟฟ้านะ มีไฟอ่านแผนที่ด้านบนนะครับ เบาะไฟฟ้าแปดทิศทางด้านคนขับนะครับ เดี๋ยวให้ดูที่ฝากระโปรงหน้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูที่ฝากระโปรงหน้านิดนึง ด้านหน้าเป็นไงบ้าง แดดลงพอดี ภาษีหมดหกแปดนะครับ นะ ภาษีหมดหกแปดนะ ภาษีที่ร้านไม่มีขาดนะครับ นี่นะฮะ สติ๊กเกอร์มอกนะครับ สติ๊กเกอร์ต่างๆ อยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับ นะ คานหน้าเดิมน็อตแทบไม่ขยับเลยนะครับ คานหน้าเดิมนะ ล้างทำความสะอาดห้องเครื่องอะไรเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะคะ ทางร้านมีราคาพิเศษให้เลยนะครับ รถวิ่งแค่หกกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เอ่อ เดี๋ยววันนี้ผมขายให้อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนตกเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สามารถผ่อนชำระได้ แปดสิบสี่ งวดเลยก็คือ เจ็ด ปีนั่นเองนะครับ บัตรประชาชนใบเดียวสามารถออกรถได้เลยนะครับ ไม่สะดวกมาที่ร้านเรายินดีจัดส่งให้ท่านฟรีถึงบ้านเลยนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ด้วย สอง ปี สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ สนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ สอง สี่ สอง หรือว่าที่ไลน์แอดมัดรูมคาที่เพจมัดรูมคาก็ได้ เดี๋ยววันนี้โป้งลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยละกัน เดี๋ยวนี้โป้งลาไปก่อน สวัสดีครับ